สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านนักเขียนนะครับกนกพงศ์ นะครับ ซึ่งเป็นนักเขียนที่โด่งดังนะครับ ตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่ชายของเขานะครับ ชื่อว่านานายุทธนะครับ ก็ได้ดำเนินธุรกิจในด้านขายกาแฟแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตต่างๆนานา ถ้ามีเลเก้อะไรก็เราจะมาใช้พื้นที่นี้ในการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็บางคนก็มาอยู่เป็น สองสาม วัน สองสาม คืนก็มีนะครับ คอนเสิร์ตจบก็ยังไม่จบนะครับ แต่นายุทธก็ยังไม่ไล่นะครับ เพราะว่าเปิดโอกาสให้ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ บางคนก็ไปอยู่ในเมืองกันมาเต็มที่นะครับ อยากจะมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ ไม่อยากจะเห็นรถ ไม่อยากจะเห็นอะไรต่างๆ นานาออกจากโลกแห่งความเป็นจริง นะครับสำหรับร้านใต้โหนดนะครับ ซึ่งอยู่พัทลุงนะครับ ถึงแยกโพทองแล้วเลี้ยวขวามานะครับ เข้ามาประมาณ สามกิโลเมตร ก็จะดื่มด่ำเหมือนกับมิติหนึ่งเลยนะครับ อย่างไรก็เชิญชวนกันมาเที่ยวร้านใต้โหนดกัน นะครับ
ครับที่เราอยู่นี่เป็นเป็นอะไรครับพี่ตีครับ
ตอนนี้ก็อยู่คล้ายๆเป็นบ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้
นะครับบ้านต้นไม้ซึ่ง
สง่า
เราสามกลางคืนเนี่ยก็นอนกันตรงนี้ครับพี่นิก
ครับ
เราก็มานอนกันอยู่บนเนี้ย
ใช่ครับ
แยกย้ายกันไปนอนตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งแล้วแต่นะครับ ทุกบ้านทุกพื้นที่สามารถนอนได้หมด
ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับ
นะครับ เชิญเลยครับเชิญต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับบ้านต้นไม้เนี่ย
ครับดูบันไดนะครับ
บ้านนักเขียนดื่มด่ำกับความเป็นธรรมชาติ
นี่ครับบรรยากาศข้างบนนะครับ
บรรยากาศ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งครับพี่นิกครับ
นี่ครับ
เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ในไฟอะไรก็มีนะครับ นอนอะไรก็โอเคเนาะใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่มีอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำอย่างนี้ ได้ นะครับ ถึงจะว่าเป็นสมซ่อแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ครับพี่นิก
ครับ
มันก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง
ในเมืองนี้ไม่มีนะครับแบบนี้นะครับ
แบบไม่มีครับไม่มี ในเมืองก็ต้องอย่างดีก็เป็นปูน
ครับ
เป็นปูนซีเมนต์ หรู แต่อย่างนี้ก็คือธรรมชาติที่หรูที่หาหาที่อย่างนี้จะนอนได้พี่นิก
ครับและสุดท้ายนะครับแบตก็จะหมดแล้วครับ
ครับ
ฝากฝากฝากให้ประมาณว่ามาเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ
สุดท้ายนะครับ อยากที่จะมาดื่มด่ำธรรมชาติจริงๆ
อ่า ใช่ครับ
นะครับ อยากที่จะมาเป็นเลเก้แบบสไตล์พื้นบ้านแบบ
อ่า ครับ
ธรรมชาติจริง
อ่า
ดื่มด่ำครับร้านใต้โหนดนะครับ เหมือนที่พูดไปนะครับ ถึงแยกโพทองพัทลุงเลี้ยวขวามา
ครับ
ก็ ประมาณสามกิโลเมตรนะครับแล้วก็มองมองทางซ้ายก็จะมีร้านใต้โหนด
ประมาณ อ่าครับบ้านจันนานะครับบ้านจันนา อ่า
นะครับป้าจะเห็นไม่ชัดก็จะเห็นเขียนว่าบ้านนักเขียน
ครับ
กนกพงศ์ศิลปะแห่งการเรียนรู้
ครับ
นะครับ อย่างไรก็ฝากกันมาเที่ยวเยอะๆนะครับ แล้วก็พี่ยุทธเขาทีมงานที่นี่ดีมากนะครับ แล้วก็อาหารก็อร่อย
ครับ
คอฟฟี่ก็สุดยอดนะครับดื่มด่ำมากี่วันก็ได้
ครับ
อยากหลีกหนีในเมืองมาอยู่ที่นี่
ครับ
กี่วันก็ไม่ว่าครับ
ครับ
อย่างไรก็ขอเชิญชวนครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
รายการทีพาเที่ยว